สวัสดีทุกคน บรรยากาศตอนหนึ่งอาทิตย์ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ ที่เดือน บรรยากาศตลาดรถก็ วัน ชมบรรยากาศวันอาทิตย์แค่นี้ก่อนนะครับ ตลาดรถกมหนึ่งวันอาทิตย์ บรรยากาศเงียบมากเลยทุกคน วันนี้วันความหวังแห่งชาติวันที่สิบหกเดือนมีนาคม ปีสองพัน หกสิบแปด บรรยากาศตลาดรถกมเงียบครับ ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เงียบมากเงียบมาก ไหนหมดนี่ อากาศ วันอาทิตย์